สวัสดีครับ ผมวีรชาติบุญเข้มครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชุติมาถิ่นขามค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการรอบรั้วแรงงานอุบล โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดอุบลราชธานี ในวันศุกร์ที่ 21 สิงหาคม 2563 รายการที่มีสาระเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านคุ้มครองแรงงาน รอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 21 สิงหาคม 2563 ครับ น้องไอครับ ข่าวสารสัปดาห์แรกมีอะไรบ้างครับ
สำหรับข่าวแรกของสัปดาห์นี้นะคะ เป็นเรื่องของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยกองคุ้มครองแรงงานจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายคุ้มครองแรงงานต่างด้าว ในวันที่ 20 ถึง 21 สิงหาคม 2563 ณ โรงแรมลายทอง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
โดยนายอนันต์ บวรนวรักษ์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานและบรรยายพิเศษเรื่อง นโยบายคุ้มครองแรงงานต่างด้าว มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน 50 คน ได้แก่ ผู้ใช้แรงงาน นายจ้าง ผู้แทนนายจ้าง ซึ่งมีแรงงานต่างด้าวทำงานในสถานประกอบกิจการ ตลอดจนภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ นายอนันต์ บวรนวรักษ์ ยังได้ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ตลอดจนสอบถามให้กำลังใจผู้ใช้แรงงาน ขณะมาใช้บริการณสำนักงาน
พนักงานตรวจแรงงานรับคำร้องลูกจ้างจำนวน 3 ราย ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง 6 คน เงินตามคำร้อง 98,650 บาท
รายแรก วันที่ 17 สิงหาคม 2563 ลูกจ้างทำงานในกิจการก่อสร้างจำนวน 4 คน ยื่นคำร้องว่านายจ้างได้ค้างจ่ายค่าจ้างจำนวน 22,850 บาท
รายที่ 2 วันที่ 19 สิงหาคม 2563 ลูกจ้างทำงานในกิจการตัดเย็บเสื้อผ้าจำนวน 1 คนยื่นคำร้องว่านายจ้างได้เลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย และค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าจำนวน 72,000 บาท
รายที่ 3 เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2563 ลูกจ้างทำงานในกิจการรับส่งพัสดุจำนวน 1 คน ยื่นคำร้องว่านายจ้างไม่คืนเงินประกันการทำงานจำนวน 3,800 บาท พนักงานตรวจแรงงานพิจารณาเบื้องต้นแล้ว เป็นคำร้องที่มีมูลเหตุอันเชื่อว่ามีข้อพิพาทดังกล่าวเกิดขึ้นจริง จึงรับคำร้องเพื่อพิจารณาและวินิจฉัยคำร้องต่อไป
สำหรับผลงานของพนักงานตรวจแรงงานในรอบสัปดาห์มีดังนี้ครับ 1. ช่วยเหลือให้ลูกจ้างได้รับเงินตามคำร้อง 2 ราย ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 2 คน ได้รับเงินแล้ว 19,560 บาท 2. ออกคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน ให้นายจ้างจ่ายเงินตามคำร้อง 2 ราย เป็นเงิน 75,670 บาท
พนักงานตรวจแรงงาน ตรวจสถานประกอบกิจการ พบนายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
ในเรื่องจ่ายค่าจ้างน้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ไม่ประกาศกำหนดวันหยุดตามประเพณี ไม่จ่ายค่าจ้างในวันหยุดตามประเพณี ไม่จัดทำข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ทะเบียนลูกจ้าง และเอกสารการจ่ายค่าจ้าง จำนวน 31 แห่ง พนักงานตรวจแรงงานออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานทุกกรณี
ลูกจ้างขอคำปรึกษากฎหมายคุ้มครองแรงงานด้วยตนเองและทางโทรศัพท์จำนวน 12 ราย ส่วนใหญ่ขอคำปรึกษาในเรื่องนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ไม่คืนเงินประกันการทำงาน และการเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย โดยอ้างเหตุว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ต่อเนื่องถึงปัจจุบัน สำนักงานมอบหมายพนักงานตรวจแรงงาน ให้ความรู้แก่ผู้ใช้แรงงานในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 5 ครั้ง ผู้เข้ารับการอบรมเป็นผู้ใช้แรงงานจำนวน 250 คน
เพื่อให้ผู้ใช้แรงงานทราบสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายความปลอดภัยการทำงาน กฎหมายคุ้มครองแรงงาน กฎหมายคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน และกฎหมายคุ้มครองผู้ใช้แรงงานในภาคเกษตร เพื่อให้ผู้ใช้แรงงานทำงานในสถานที่ทำงานด้วยความปลอดภัย เป็นเครือข่ายแจ้งเบาะแส แนะนำบุคคลในครอบครัวหรือชุมชน ไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบและละเมิดสิทธิของตนเองจากการทำงานได้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบประกาศนียบัตรรางวัลเกียรติยศ สถานประกอบกิจการดีเด่นแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ณ บริษัทกิตตงยามาฮ่าอุบลราชธานีจำกัด
สำหรับในช่วงที่ 2 ครับ เกร็ดน่ารู้กฎหมายแรงงานสัปดาห์นี้ ขอนำเสนอประเด็นปัญหา เรื่องข้อสังเกตการจ้างแรงงานและการจ้างทำของในงานก่อสร้าง เนื่องจากผู้ใช้แรงงานในงานก่อสร้างนั้น อาจมีสถานะเป็นลูกจ้าง หรือในบางครั้งอาจเปลี่ยนสถานะเป็นผู้รับเหมาช่วงทำให้สิทธิและหน้าที่ของบุคคลทั้งสองแตกต่างกัน โดยสัปดาห์นี้สิบเอกยุทธศักดิ์ศิวรคุณนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษจะมาให้คำแนะนำเช่นเคยครับ
โดยลักษณะของการจ้างทั้งสองกรณีมีข้อแตกต่างดังนี้ 1. การจ้างแรงงานมุ่งเน้นที่แรงงานของลูกจ้าง ส่วนการจ้างทำของมุ่งเน้นที่ผลสำเร็จของงาน 2. การจ้างแรงงานนายจ้างมีอำนาจควบคุมบังคับบัญชาลูกจ้างในระหว่างที่ทำงาน ส่วนการจ้างทำของผู้จ้างไม่มีอำนาจดังกล่าว 3. การจ้างแรงงานลูกจ้างได้รับค่าจ้าง แม้งานยังไม่แล้วเสร็จ ส่วนการจ้างทำของ ผู้รับจ้างจะได้รับสินจ้างเมื่อทำงานแล้วเสร็จ หรืออาจได้รับเป็นงวดๆตามผลงานที่เสร็จ 4. การจ้างแรงงานลูกจ้างมักจะใช้เครื่องมือของนายจ้างในการทำงาน ส่วนการจ้างทำของผู้รับจ้างทำงานโดยใช้เครื่องมือของตนเอง
สำหรับสิทธิหรือหน้าที่หรือความรับผิดชอบทางกฎหมายตามลักษณะการจ้างของทั้งสองกรณีเป็นอย่างไรบ้างเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
สำหรับลักษณะการจ้างแรงงานหรือการจ้างทำของทำให้สิทธิหรือหน้าที่หรือความรับผิดชอบของกฎหมายแตกต่างกัน โดยการจ้างแรงงานนายจ้างและลูกจ้างสามารถใช้สิทธิเรียกร้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เช่น ใช้สิทธิยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน เมื่อนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างค่าล่วงเวลาเป็นต้น ส่วนการจ้างทำของผู้จ้างและผู้รับจ้างต้องใช้สิทธิเรียกร้องตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เท่านั้นครับ
ขอขอบคุณท่านยุทธศักดิ์ศรีวรกุลนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ให้คำแนะนำแก่นายจ้าง ลูกจ้าง และผู้รับจ้างในวันนี้ครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเรามาจนถึงช่วงท้ายของรายการ ทั้งนี้ทุกท่านสามารถติดตามรับชมรับฟังรายการรอบรั้วแรงงานอุบล ข่าวสารเนื้อหาสาระการคุ้มครองแรงงานอื่นๆได้ทาง Facebook Fanpage เว็บไซต์ YouTube Channel ของสำนักงานตามที่ปรากฏด้านล่างหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
สัปดาห์นี้ผมวีรชาติบุญเข้ม และน้องชุติมาถิ่นขาม ขอลาผู้ชมทุกท่าน พบกับรายการรอบรั้วแรงงานอุบลโดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ศุกร์หน้าในวันที่ 28 สิงหาคม 2563 ขอบพระคุณครับ